เหมือนยี่สกเลยวะ
ถ่ายไว้เหรอ เออ
บึกกดแล้ว อยู่ นี่ฮะฝากไว้ด้วยนะครับเหยื่อตกปลาโก๋เจ้าพระยาสวัสดีครับทุกคนนะครับวันนี้นโกนะครับโก๋เจ้าพระยานะครับพาทุกคนมาตกปลาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำแม่มอกนะครับอำเภอเถินจังหวัดลำปางนะครับวันนี้ขึ้นเหนือมาตกปลาอยู่ที่อ่างเก็บน้ำที่นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับ นะครับจะมาขึ้นแพไตเดชนะครับมาเฝ้างานปลานิลกันมาถึงก็เวลา ห้าโมงสี่สิบแล้วนะครับก็ไตเดชเอาของไปไว้ที่หมายแล้วนะครับเป็นแพนะเราจะไปนั่งตกปลาอยู่ที่แพหนึ่งคืนหนึ่งวันนะครับเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศบนแพอีกทีนะครับฝากกดติดตามนะครับเหยื่อตกปลาโก๋เจ้าพระยานะครับทางช่องทาง YouTube แล้วก็ทางเพจนะครับเหยื่อตกปลาโก๋เจ้าพระยานะครับ Facebook โกล่าสายป่านะครับ ถึงหมายแล้วทุกคนนะครับถึงแพแล้ว เดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะครับสวัสดีครับพี่เดช
สวัสดีครับ
ครับแพพี่เดชเนี่ยตอนนี้ช่วงนี้ปลาอะไรเข้าครับพี่
ยี่ฉกนะครับแล้วก็ปลานิลนะครับ
ครับ ครับ
ปลานิลนี่ไซส์โล up เลยนะครับเข้าเป็นฝูง
ไซโลปลากลางคืนเป็นไงบ้างพี่
ปลากลางคืนก็จะมีพวกปลาตะเพียนนะครับปลาตะเพียนแล้วก็ปลาหมอตะกับนะครับมีให้เล่นเรื่อยๆเนาะ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ปลานิลใหญ่ชอบมากินตอนกลางคืน
อ๋อครับ
ไซส์สองสามสี่
ครับถ้าน้าๆจะมาตกปลาเนี่ยเดี๋ยวให้ฝากเบอร์โทรไว้หน่อย
เบอร์โทรไต่เดชนะครับศูนย์เก้าห้า สามหนึ่งเก้า เจ็ดแปดเจ็ดศูนย์ไต่เดชแม่มอกครับ
พร้อมปลานิลนะครับถุงใส่ประมาณสัก โลครึ่งนะครับประมาณนี้ลำบ่มตัวเนี้ยใส่ไปเลยสี่ถุง พรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง เบ็ดเจ็ดคัน ไปเลยสี่ถุงหอมมากนะลำบ่มนะ ตัวนี้นะชิปยี่สองจุดสองนี่ใส่ประมาณสัก กำมือหนึ่งประมาณนี้ ประมาณนี้นะกำมือหนึ่ง โรยไป เพิ่มความมันด้วยมะพร้าวคั่วเพื่อให้มันแตกตัวดีขึ้นนะประมาณสักเศษหนึ่งส่วนสามซองก็พอขาดไม่ได้เลยผงขาวซุปเปอร์ฮอต นี่ เสร็จแล้วเนี่ยขอเพิ่มลำอีกสักประมาณโลนึงลำสดหอมมะลินะของโก๋เจ้าพระยาก็มีขายนะครับจริงๆแล้วสูตรเนี้ยไม่ต้องไม่ต้องผ่าลำเพิ่มก็ได้นะครับแต่ว่าเพียงแค่ว่าไอเหยื่อพร้อมตัวเนี้ยมันนานแล้วมันแรงเนี่ยคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับจากนั้นเราก็ผสมน้ำแล้วก็ตกปลาได้เลย โอเคครับตอนนี้ตีเหยื่อเสร็จแล้วนะมาเฝ้ากันนะครับปลาน้ำเย็นจะมีตัวไหม โอ้โหติดเลยวะ โอ้โหติดอะไรไม่รู้อะปลานิลครับ ลองดึงดูดิ ปลาอะไรปลาสร้อยโอ้โห ดูปลาสร้อยเลยครับทุกคน โอ้โหใหญ่จัด กินเหมือนปลานิลนะจับจังหวะวัดให้ดี โอ้โหไม่อยู่ ไม่มีตัว
โอเควะเนี่ยโอเควะ อยู่
อยู่ไหม
เนี่ยอยู่อยู่ บอกไม่ทันข้างซ้ายลืม ไม่ถึงด้วยเจ็ดขีดอะ
ปลาอะไรอะ
โอ้โหปลารับแขกไงปลานิน
อือหือ
ปลานินนี่เห็นไหม นี่ เล็กกว่าฝ่ามือนิดเดียวเนี่ยท่านผู้ชมโอ้โหน้ำเต็มหน้าเลยฝนก็ตกกินไปทีละคันไปเลย
ไม่อยู่
ตัวน้อยตัวไม่ใหญ่ตัวไม่ใหญ่
เปลี่ยนเป็นตะกร้อตาย
โอ้โหดูดิ
มาดูอีกตัวนี้แหละทั้งนั้นแหละ
ดูดิ
ไซส์ไหนไซส์ไหนไซส์ไหนเดี๋ยวรู้ โอ้โหอย่างที่เขาพูดจริงๆครับมาแล้วไอหมอตะกับ
ใหญ่ฮะ
ของแซบมาอีกแล้วครับ อรุณสวัสดิ์ครับทุกคนนะครับเช้าอีกวันหนึ่งแล้วนะครับเมื่อคืนเราตกปลากันจนถึงประมาณตีหนึ่งก็เข้านอนกันโดยไม่ได้บอกกล่าวเช้าวันใหม่ประมาณหกโมงเช้านะครับฝนตกแต่เช้าเลยตั้งแต่ตีห้ามานะฮะจะเริ่มตีเหยื่อแล้วนะครับเดี๋ยวรอให้ฝนมันหยุดอีกสักหน่อยหนึ่งตอนนี้ยังมีปอแปะปอแปะอยู่ ตกอีกแล้วทุกคน หกโมงครึ่งแล้วนะครับ หมอตะกับครับไซส์นี้ เอาละ หมอตะกับครับ หมอตะกับถล่มนะฮะ ดู เจอกันบ่อยอยู่แหละ
ใกล้
หมอตะกับครับทุกคน ไซส์นี้ ทุกคน อากาศไม่ดีนะครับมืดฟ้ามัวฝนแบบนี้ปลากินยากมากนะปลานิลไซส์โบโบยังไม่ได้สักตัวเลยนะ
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ อยู่ไหมครับ
ครับ หมอตะกับอีกแล้วมั้งเนี่ย โอ้โหหมอตะกับอีกแล้วครับท่านดูทุกคนโอ้โหอ้วนปักเลยดูเนี่ย ดูสิ ปันนินฮะมาแล้ว ปันนินครับปันนิน โอ้โหหาจนกว่าจะเจอครับ
ร้อนมากเลยอะ
ตัวแรกขอมามา
วิ่งจริง
ไม่ใส่รองเท้า ขึ้นมาแล้วครับ ตัวนี้ยาว นี่ โลก็กว่าถึงสองโลได้ นวลจันทร์ไซส์นี้นะครับ นี่ นี่ฮะฝากไว้ด้วยนะครับเหยื่อตกปลาโก๋เจ้าพระยาแพไตเดชนะปลานิลวันนี้เงียบมากนะครับ ดียังมีตัวนี้เข้ามากิน เปลี่ยนตัวแล้วครับทุกคนโอ้ย แรงดีมาก เปลี่ยนไซส์เกือบโล ตักหนักฮะตัก เริ่มเข้ามาเป็นชุดๆแล้ว นะครับ นี่ ให้ดูนี่ตะเพียนไซส์นี้ทุกคนนะครับ ไซส์ประมาณครึ่งโล อะไรโน่เก็บตะเพียนแล้วครับน้อง มาแล้ว เก็บตะเพียนเก็บตะเพียน คนมีแต่ไซส์เนี่ยทุกคน ได้มาสองตัวละ ตัวละครับทุกคนไซส์ดีขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ฝนก็กำลังจะมาทุกคนตอนนี้ตีเบ็ดอยู่แค่สี่คันนะครับแล้วก็รอเวลาที่จะกลับเตรียมอุปกรณ์เก็บหมดละเป้าหมายปลานิลไซส์โลเราก็ยังไม่เจอนะครับมาลุ้นกันว่าจะได้ไหมมาทุกคนนะครับเดี๋ยวเราจะเตรียมเก็บอุปกรณ์กลับแล้วนะฝนมาจากทางนั้นนู่นนะนู่นฝนมาอีกแล้วเดี๋ยวจะกลับยากนะมาเดี๋ยวเอาปลาให้ดูก่อนนะครับ โอ้ ปลาที่เราได้ก็พอสมควรนะ โอเคอยู่เนี่ย ก็ส่วนมากก็จะเป็นหมอตะกับนะครับ มีปลานิลบ้าง นะ ปลา หมอตะกับไซส์ ไซส์โอเคอยู่นะ นวลจันทร์ก็ไซส์โลสองโลอะประมาณสองโลหนึ่ง โลแปดโลเก้าสองโลหนึ่งประมาณนี้ตะเพียนไซส์ครึ่งโลเลยนะ เนี่ยตะเพียนนะ จะเป็นพวกหมอตะกับไซส์นี้ได้กระสูบมาตัว แล้วก็เป็นปลานิลปลานิลไซส์โบโบหาไม่เจอเลยนะครับฝากเพจเหยื่อตกปลาโก๋เจ้าพระยานะครับแล้วก็ฝากกดติดตามใน Facebook นะครับโกล่าสายป่าแล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะครับฝากเหยื่อตกปลาโก๋เจ้าพระยาด้วยครับวันนี้ปลาไม่เข้าแต่วันหน้ามันน่าจะเข้าหมายนี่คือเป็นหมายปลานิลเลยนี่ผมกับพาร์ทนะผมกับพาร์ทต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ทริปหน้าสวัสดีครับ